Chanomkaimook
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanomkaimook podcast นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 16 ตุลานะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่อยู่ๆก็รู้สึกว่า อยากลองกลับมาอัดคลิปตัวเองนั่งพูดไปเรื่อยดูนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น เนื้อหาที่มาชวนคุยก็เป็นเนื้อหาจากหนังสือนะครับ ที่ มีชื่อว่าทำไมเราถึงกินสุนัข แล้วก็ ทำไมเราถึงรักหมา ชอบกินหมู แล้วก็ถึงใส่วัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาในพารากราฟสั้นๆในบทแรกนะครับ เราไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น แต่เห็นในแบบที่เราเป็น อนาอิสนินนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องว่าสมมติว่าคุณเนี่ยไป นั่งกินอาหารที่บ้านเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็ทำการ เสิร์ฟอาหารที่จัดไว้อย่างสวยงามนะครับ ภายในห้องที่อบอุ่นใต้แสงเทียนลอดแก้วไวน์คริสตัลเป็นประกาย บทสนทนาดำเนินไปอย่างอิสระกลิ่นหอมฟุ้งของอาหารออกจากห้องครัว คุณน้ำลายสอไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันนะครับ และในที่สุดเพื่อนที่คุณเนี่ยที่เป็นเจ้าภาพก็ได้เสิร์ฟให้คุณเป็นสตูที่มีกลิ่นหอมฉุยเลย เครื่องปรุงเนี่ยก็เต็มไปด้วยผักแล้วก็สมุนไพรที่กลิ่นตลบอบอวนหอมฉุย จนคุณต้องเอ่ยปากเพื่อที่จะขอสูตรสตูจากเพื่อนของคุณนะครับว่า สูตรสตูของเพื่อนคุณเนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนคุณก็ได้ตอบนะครับว่า สตูจานนี้เนี่ยทำมาจากเนื้อสุนัข Golden Retriever ปอนหมักอย่างดี คุณอาจจะหยุดเคี้ยวนะครับ แล้วอาจจะช็อกกับสิ่งที่เพื่อนคุณได้บอกนะครับผม แล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกรังเกียจขยะแขยงหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าคุณก็จะคงไม่พอใจครับที่มันเป็นหมาอยู่ในจานอาหารของคุณ แต่เมื่อเพื่อนของคุณนะครับได้ทำการบอกว่าเขาแค่ล้อเล่น มันก็เป็นเนื้อวัวปกติแหละ คุณจะยังรู้สึกที่จะ enjoy กับมื้ออาหารนั้นไหมนะครับผม มันก็เป็นเรื่องของ perspective ครับที่เรา มอง ใช้ในการมองสิ่งต่างๆนะครับผม ว่าเราไม่ได้มองอย่างที่มันเป็น แต่เรามองมันจากสิ่งที่เราเป็น บางทีการกินเนื้อสุนัขเนี่ยมัน อาจจะไม่ผิดในหลายๆวัฒนธรรมหรือว่า อะไรก็ตาม แต่ว่าในหลักศีลธรรมของคุณเนี่ยมันคือ การที่ กินเนื้อสุนัขมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ คือมันไม่ใช่ บรรทัดฐานอะไรที่เราจะมาตัดสินใครอย่างถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็ อาจจะเป็นบางทีเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ย เวลาคุณ ทำงานร่วมกับใครบางทีก็อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิด ถ้าให้ยกตัวอย่างก็ อย่างเช่นสมมุติว่าการคอมเมนต์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ใน รอบๆตัวทุกๆวันนะครับผมการที่แบบเราคอมเมนต์เพื่อนในทีมหรือว่าเราจะ ติชมอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่า ในหลายๆกรณีก็มีคนที่ชอบพูดตรงๆใช่ไหมครับ กับการที่ อย่างเช่นการทำงานถ้าทำงานออกมาไม่ดีก็ คงต้องพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับบางคนมันก็อาจจะดูรุนแรงไป ที่แบบเขาก็อาจจะ รู้สึกว่าเราเนี่ยไป aggressive ใส่เขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยคือทุกคนก็ ล้วนที่จะมี perspective ในรูปแบบของตัวเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น podcast ตอนแรกครับผมก็มาชวนคุยเล่นๆเฉยๆคืออันนี้คือไม่มีสคริปต์อะไรเลยก็แค่รู้สึกว่าอยู่ๆก็อยากขึ้นมาอัดนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณนะครับก็ จะลองรอบหน้าถ้ามาอัดก็จะลอง เขียนสคริปต์ดูนะครับแต่วันนี้แค่รู้สึกว่า อยากกลับมาอัดครับผมก็ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ